สวัสดีค่ะ ควีนตื่นเต้นมาก วันนี้นะคะควีนนะคะจะมาสอนทำการทดลองวิทยาศาสตร์ เราอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งไม่ได้ใส่อะไร <laughs> แล้วก็มีที่ดูดสีตุ๊บตุ๊บแล้วก็ดูดลงไป แล้วก็มีขวดเปล่าค่ะ จากนั้นก็มีสีผสมอาหารค่ะ จากนั้นก็มีเบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็มี vinegar ค่ะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนแรกนะคะ เราต้องใส่ vinegar ซึ่งมันอันตรายสำหรับเด็กๆ เราก็เลยให้คุณแม่มาช่วยทำค่ะ <laughs> ใส่นี้เองก็ไม่ได้นะ หวานเลยค่ะ ที่ทำช็อกกินอ่ะ <laughs> คุณแม่มาช่วยบอกชื่อช็อกกินว่าทำยังไง ใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้อะค่ะ ไอ้ที่คุณแม่ใส่อ่ะมันอันตรายมาก พี่ขอบอกเลยนะคะ ห้ามกินนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากเลย เหมือนวิทยาศาสตร์ จากนั้นนะคะ พอเราใส่เสร็จแล้ว เราก็เอาสีนะคะ สีผสมอาหารมาทำมาบีบใส่ค่ะ แล้วก็จะดูด เยอะไปไหมอ่ะ แล้วก็เทใส่ คุยว่าแค่อันเดียวดีกว่า มันเข้มไปใช่ไหมคะคุณแม่ ดูสิมันเข้มมาก <laughs> โอเคนะคะ เราก็จะมาใส่สีเหลืองกัน สีเหลืองมันอ่อนนะคะ มันก็เลย คุยว่าเอาตรงนี้ ไม่เป็นไร วิว นิดเดียว คนคนคนให้เท่ากัน ว้ายนี่มันแดงเกิน พิมว่าแค่นี้ดีกว่า โอเคแล้วค่ะ ควีนทำได้3อันแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนลูกโป่งอันนี้นะคะใส่เบกกิ้งโซดาลงไป ครบ3อันแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ ready ที่จะใส่ลงไปในนี้ใช่ไหมคะ น้องควีนว่าให้ ตอนที่จะให้ใส่ น้องควีนว่าควีนให้คุณแม่ใส่ให้ดีกว่า เบกกิ้งโซดา
ลูกโป่งสีเขียว
ลูกโป่งสีเขียว นี้ไม่โอเค โอเคนะคะควีนพร้อมที่จะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแล้ว ไปใส่ เอาทำเลย โอ้ย แตกแล้ว คุณแม่มาช่วยถือ ว้าว โอเคนะคะ เราเป่าลูกโป่งได้แล้ว แต่ว่าไม่ใช่แค่เป่าเลยปากแล้วเป่าเว้ยอันนี้มันสุดยอดมากเลย เพื่อนๆชอบวิดีโอน้องควีนมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ควีนมากๆนะคะ คลิปหน้าควีนจะทำวิดีโอการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ อะไรมาดูกันนะคะ สวัสดีควีนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย